วันนี้นะผมเห็น มีการ ตำรวจไซเบอร์นะไปจับนักข่าวช่องหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงนะครับแต่ได้ข่าวว่ามีหมายไปจับ แล้วก็ไปค้นบ้านด้วยอะไรครับ เพราะว่าไป วิพากษ์วิจารณ์ คุณทักษิณแล้วก็ นายกนะครับนะ ผมว่านะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณจะมาเป็นผู้นำประเทศนะครับ และคุณจะไม่ อนุญาตให้คนวิจารณ์คุณนี่ผมว่ามัน ไม่น่าจะถูกต้องสักเท่าไหร่ อันนี้ผมว่าเป็นการคุกคามนะ งั้นไม่ต้องเสือกมายุ่งกับกู <laughs> ผมไม่มีนะครับนะที่จะมานั่งตัดต่อคลิปใส่ร้ายใครนะครับนะเพราะว่าใครก็รู้อยู่แล้วผมตัดต่อไม่เป็นนะ ถ้าจะฟังผมนะครับ ก็ต้อง ฟังผมไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดผมทำให้เสียหายตรงไหนก็บอกมานะครับนะแต่อย่าไปเอาคลิป ของคนอื่นที่ตัดต่อนะเพราะบางคนเน้นแต่ยอดวิวนะครับ แล้วมาฟ้องร้องผมนะครับ แล้วผมก็ไม่มีการ ลอมชอมนะถ้าเกิดเป็นการฟ้องผม ด้วยสิ่งที่ผมไม่ได้ผิดแล้วถ้าเกิดผมชนะมาแล้ว ผมจะไม่ใจดีแล้วนะตอนนี้นะ ผมฟ้องกลับเลยดีกว่าเพราะผมชนะมาแล้วก็นั้นเพราะว่าเจตนาที่เขาฟ้องผมก็ต้องการชนะผมอยู่แล้ว เห็นไหมถ้าเกิดว่าเขาแพ้ขึ้นมานั้นผมก็ต้องขออนุญาตฟ้องกลับ มันจะได้ สะสมไม่งั้นไอ้ห่ามึงจะเอากูติดคุกอย่างเดียวเลยนะแต่พอมึงแพ้แล้วมาใช้วิธีการขอขมาขออภัยไม่ได้นะเว้ย ใช่ไหม วันนี้ผู้นำประเทศนะครับ มันต้องพร้อมที่จะรับคำ ตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้กระทั่งคำกร่นด่านะครับ นะ เพราะอย่าลืมนะว่าพวกคุณแย่งกันมา พวกคุณลงทุน ทุ่มทุนมหาศาลเพื่อจะแย่งกันมานะครับ ไม่มีใครไปเชิญคุณมานะครับ ถ้าคุณทนฟังคำวิจารณ์พวกนี้ไม่ได้คุณก็อย่าอาสาครับ อะไรกันนะครับผู้นำประเทศมาบริหารประเทศทำประเทศเสียหาย ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรกันบ้างเหรอครับ ประชาชนเลือกคุณมาแล้วคุณไม่ได้ทำตามสัญญานะด่าไม่ได้เหรอ ติติงไม่ได้เหรอ จะต้องทนอย่างเดียวเหรอครับ fair game หน่อยทีครับ ก็ในเมื่อเงี่ยนอยากเป็นผู้นำประเทศกันนี่ คุณก็ต้องทนให้ได้ดีครับ ถ้าทนไม่ได้ก็อย่าเสนอหน้าเข้ามา เห็นไหมไม่งั้นไอ้เหี้ยใครมีเงินก็ลงทุนตั้งพรรค พอได้ตั้งพรรคชนะเลือกตั้งก็ได้เป็นนายก พอเป็นนายกทำประเทศชิบหายไม่ต้องรับผิดชอบ เอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ดีวะใช่ไหม มันจะต้อง ด่าได้ดิ ถ้าไม่อยากถูกด่าก็อย่าอาสากันจบ ทำไมวันนี้คุณเข้ามาทำประเทศเสียหายเนี่ยประชาชนก็ต้องโกรธแค้นก็ต้องด่าทอดิวะ ใช่ไหมครับถ้าเกิดทนกับพวกนี้ไม่ได้นะ คุณอยู่ดีๆใครก็จะไปยุ่งกับคุณนะครับ แต่นี่คุณเข้ามาบริหารประเทศคุณกำลังบริหารงบประมาณมหาศาล วันนี้ในฐานะผู้นำประเทศเนี่ยครับไม่ว่าจะเกิดส้นตีนอะไรขึ้นคุณต้องรับผิดชอบหมดนะครับ เพราะถ้าคุณคือผู้บริหารสูงสุด ไม่ว่าลูกน้องคุณจะทำหาเขาก็ด่าคุณได้เหมือนกัน เพราะคุณคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ดี จะไปโทษลูกน้องก็ไม่ได้เพราะคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องเลือกลูกน้องที่เก่งๆนะครับลูกน้องควายๆคุณจะเลือกมาทำไม ถ้าเลือกลูกน้องมาทำงานควายๆแล้วคุณถูกด่ามันก็สมน้ำหน้าคุณไง ใช่ไหมคุณจะไปโทษประชาชนได้ไงครับ คุณเลือกลูกน้องเก่งๆดีๆมาคุณจะถูกด่าได้ไงถ้าคุณทำงานดีๆคุณจะถูกด่าได้ไง แต่ถ้าคุณทำงานไม่ดีก็ต้องถูกด่ามันก็ถูกต้องแล้วก็ fair game นะครับ ผมเห็นรับไม่ได้ว่ะ นะครับเวลาคุณทำประเทศเสียหายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเอา ทำประเทศเสียหายกันกี่แสนล้านนะครับ มีเคยรับผิดชอบไหมครับ อย่าลืมว่ากี่รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ทำประเทศเสียหายไม่รู้กี่แสนล้าน แทนที่เงินเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชน เอกราชเอกรัฐคุณต้องการอะไร อย่ายุ่งกับผม ผมไม่สะดวกที่จะไป featuring กับใคร นะครับไม่ต้องเลยครับนะคุณไลฟ์คุณไปไม่ต้องยุ่งกับผม เห็นไหม วันนี้นะครับ เศรษฐีเนี่ยลงทุนตั้งพรรค แล้วก็ได้เป็นนายก และนายกก็รับผิดชอบ มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนี้ มีงบประมาณแต่ละปีมหาศาล นะครับ บริหารประเทศเสียหายขาดทุนจำนำข้าวไปกี่แสนล้านนะครับมีใครรับผิดชอบทั้งตัวไหม ไอ้คนที่โดนก็หาทุจริต ติดคุกไม่กี่ปี แล้วก็ออกไปละ ประชาชนได้อะไรบ้างล่ะครับต้องทนเหรอ ใช่ไหมครับ คุณรู้จักละมียางอายบ้างไหมครับ มียางอายบ้างไหม แทนที่คุณจะแสดงความรับผิดชอบไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบพวกคุณหาเสียงมาคุณพูดให้สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ ยืนยันว่าทำได้ยืนยันว่าไม่กู้ แล้ววันนี้เป็นไงครับมีสิ่งที่คุณพูดมามันทำได้สักข้อไหมน้ำมันลดทันทีลดที่ไหนเล่า ค่าไฟลดทันทีมันลดที่ไหนแล้วแต่ณวันนี้ถ้าถูกประชาชนด่าต้องทน ไม่ใช่ใช้อำนาจรัฐไปรังแกเขา นะ วันนี้นะ ผมเห็นข่าวนี้แล้ว มีคนโทรเฮ้ยเนี่ยเขาเล่นแล้ว โอเค ผมไม่กลัว แล้ววันนี้ผมอยากให้ทุกคนครับ ต้องรวมกันสู้และอย่าให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะครับนี่คือการคุกคาม สิทธิเสรีภาพของประชาชน พวกคุณแย่งกันมาพวกคุณบริหารงบประมาณแผ่นดินมหาศาล แต่คุณจะไม่ให้ประชาชนสาปแช่งด่าทอได้ยังไงล่ะครับถ้าคุณทำดีใครก็จะไปด่าคุณนะครับ วันนี้ประชาชนเขาโกรธแค้นไงครับเขาถึงด่าไง ทำดีใครก็จะไปด่า และที่สำคัญพวกคุณแย่งกันมานะครับ ไม่มีใครไปเชิญคุณมานะครับ ใช่ไหม ไอ้ห่าพวกมึงทำประเทศชิบหายเนี่ย มีใครรับผิดชอบบ้าง สัญญาแล้วทำไม่ได้เนี่ยตบัดสัตว์เนี่ย โกหกหลอกลวงเนี่ย มึงรับผิดชอบอะไรกันบ้าง แล้วเสือกมาเที่ยวไล่ฟ้องดำเนินคดีกับประชาชนเหรอ ตลกอ่ะ ว่าอย่างนี้แม่งใครก็เป็นนายกได้ดิวะ ถ้าเป็นแล้วแม่งไม่ต้องรับผิดชอบเลยอย่างนี้ พวกเราอย่าไปยอมนะวันนี้ต้องให้กำลังใจนักข่าวที่โดนรังแกนะครับ เขาต่อสู้ เพื่อพวกเรานะครับ ฉะนั้นเขาโดนรังแกเราต้องช่วยกันปกป้อง ไม่ใช่ว่ากลัว ถ้ากลัวก็ชิบหายเลย ใช่ไหมครับวันนี้ต้องสู้ดิครับ ยิ่งผมเห็นวันนี้ผมยิ่งโกรธ ยิ่งจะต้องสู้ต้องรวมพลังกัน อย่าให้มันทำแบบนี้มันกำลังข่มขู่นะครับนี่คือการคุกคามนะครับ ทนฟังเสียงตำหนิเสียงด่าไม่ได้ลาออกไป ก่อนที่ประเทศจะชิบหายมากกว่านี้ ที่ผ่านมาบริหารประเทศกันชิบหายไปกี่แสนล้านนะครับ กูไม่เห็นมีใครรับผิดชอบสักคนหนึ่งอ่ะ แม่งโคตรตลกเลยนี่ประเทศประชาธิปไตยหรือเปล่าวะ ประชาธิปไตยอำนาจต้องเป็นของประชาชนเนี่ยครับ คุณแย่งกันอาสามาเป็นตัวแทน คุณก็ต้องยอมรับคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรคำชมเพราะมันคือหน้าที่อยู่แล้ว ทำดีมันก็ดีกับตัวเองประชาชนไม่จำเป็นต้องชมคุณหรอกเพราะเขาให้เงินเดือนคุณไปแล้วไง คุณได้อำนาจไปแล้วคุณได้เกียรติยศคุณได้ศักดิ์ศรีไปแล้วคุณจะมาคาดหวังคำชมส้นตีนอะไรกัน แต่ถ้าทำเสียหายต้องยอมรับคำตำหนิ หรือแม้กระทั่งคำด่าสาปแช่งด้วยครับ เพราะบางครั้งเนี่ย รัฐบาลทำเสียหายมหาศาลนะครับ มันเป็นเงินมหาศาล แล้วก็ไม่มีใครชดใช้เนี่ยมันจะดีอะไรไปกว่าการด่าทอและสาปแช่ง ถ้าไม่อยากถูกด่าก็อย่าเสนอหน้ามาสิครับ จะเป็นหมายอะไรก็แล้วแต่นะแต่วิธีการที่ทำเอาตำรวจไปล้อมบ้านเขาเงี้ย เกิดในบ้านเขามีคนเจ็บคนป่วยหัวใจวายตายกันมารับผิดชอบได้ปะ ถ้าส่งหมายเรียกก็มาคนเดียวก็ได้นี่ทำไมจะต้องขนมาเป็นขโยงอะครับ แล้วทำไมต้องไปค้นบ้านเขาล่ะครับมันเป็นยังไงเหรอ นี่คือการ ข่มขู่คุกคามชัดเจนนะ เขาทำผิด ก็แจ้งความดำเนินคดีเข้าไป ตำรวจก็ รับแจ้งความแล้ว ถ้ามีมูลก็ส่งหมายเรียกไป ถ้าเขาไม่มาก็ออกหมายจับ ก็แค่นั้นเอง ส่งหมายเรียกก็ต้องรอเข้ามาดิครับ ไม่ใช่ถือหมายเรียกแล้วมารับตัวที่บ้านอย่างนี้ไอ้อย่างนี้เขาเรียกมาควบคุมตัวนะก็ไม่ได้เรียกว่าหมายเรียกนะเว้ย ถ้าจะเชิญ ก็บอกว่าเชิญแต่การเชิญเขาจะไปไม่ไปมันเรื่องของเขานะครับ ไอ้อย่างนี้ประเทศก็ชิบหายเนี่ยไม่ต้องมีกฎหมายเลยนะครับ ทุกอย่างมันต้องมี เฮ้ยไอ้โอ้มึงจะ happy birthday นักหนาเรา เห็นแล้ว อย่าให้มันเยอะดิโอเคพอดีพองามก็พอ ตาไม่ได้บอด จะพิมพ์อะไรนักหนาเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย พออย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะคนละทีสองทีก็พอแล้ว เอาเครื่องกูแห้งเลย อะ อย่าทำให้ประเทศวุ่นวาย รอให้เขาอยู่ครบสมัย คือต้องรอให้ชิบหายก่อนใช่ไหม คือต้องรอประเทศชิบหายก่อนนะ ก็รู้อยู่ประเทศกำลังจะเสียหาย เขาก็ป้องกันมันไม่มันผิดตรงไหนอ่ะ ไฟกำลังลามมาไหม้บ้าน กูวิ่งไปเอากระป๋องน้ำมาสาดน้ำเนี่ย มึงบอกต้องรอให้มันไหม้ก่อนเหรอ เหรอ เออ สมอง เอ้าไฟกำลังลามมาเนี่ย จะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย ก็เห็นอยู่จะปล่อยตอนไม่ถึงบ้านแน่แล้วกูถือกระป๋องน้ำไปดับ มึงมาตะโกนเฮ้ยมึงจะรีบดับไปทำไมมันไหม้ก่อนนี่เหรอฮะ นี่มันเรื่องของอนาคตของคนไทยนะอนาคตของประเทศชาตินะเว้ย ไปมึงไปเล่นเกมมาอย่ามายุ่งกับกูเลยครับ สมองคนละเลเวล ใช่ป่ะ ช่องนี้นะคือช่องคนคุณภาพ ผมต้องการสร้างนักคิด ผมต้องการสร้างคนคุณภาพไปช่วยกันพัฒนาชาติ นะมึงไปเล่นกันที่อื่น ประเทศแม่งวันนี้กำลังไม่เห็นหรอกครับว่ามันชิบหายวายป่วงขนาดไหน คุณดูดิครับผู้นำประเทศนี่ครับ ดูอย่างไอเซเลนสกี้ตอนนี้เป็นไงอ่ะ คาดหวัง จะให้อเมริกากับนาโต้ช่วย แล้ววันนี้เป็นไงโดนเทเป็นไง ชิบหายไหม ผู้นำประเทศตัดสินใจผิดคนเดียว มีประชาชนชาวยูเครนกี่คนครับ ที่เขาต้อง บ้านแตกสาแหรกขาด หลายคนต้องเสียชีวิตต้องสูญเสียทหารไปเท่าไหร่ครับ เพราะอะไรเพราะการตัดสินใจผิดของผู้นำประเทศหรือเปล่า ทำไมมึงต้องรอจนถึงวันนั้นเหรอ วันนี้สมน้ำหน้าไงซ่าดีนักไง ใช่ป่ะนี่แหละครับผู้นำประเทศ ถ้ามันจะพาประเทศไปสู่หายนะเนี่ย เราต้องรอให้ประเทศหายนะก่อนเหรอครับ เห็นไหมวันนี้โดนอเมริกาเทเนี่ยอเมริกาหันไปจับมือกับปูตินเนี่ยเป็นไงครับ เพราะอะไรเพราะหวังจะพึ่งพิงคนอื่นครับ โดนเขาด่าเป็นตัวตลกอีก เห็นไหม มันมีตัวอย่างให้เห็นนะว่าผู้นำที่แม่งมือไม่ถึงเนี่ย มันทำให้ความเสียหายมากมายมหาศาลถามที่วันนี้ยูเครนเนี่ยใครจะรับผิดชอบ เอ้ามีใครจะรับผิดชอบกับความสูญเสียประเทศยูเครนไหม ไม่ใช่ว่ายกประเทศให้มึงบริหารแล้วกูจะต้องทนเหรอครับ หรือมึงต้องรอให้ครบ4 ปีเหรอครับ ประเทศมึงจะอยู่ถึง4 ปีหรือเปล่ามึงดูไอ้กี้นะเนี่ยเห็นไหมว่าวันนี้เป็นยังไงอ่ะ